ร้อยเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าองค์ราคา ประโทน พระประโทน จัดสร้าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า
สามพระเวสี
ไปจากทุกคน ตอนนี้แม่เล็กอยู่ที่วัดพระประโทนนะคะ
อันนี้ของใครเอ่ย
จังหวัดนครปฐม
อาเชิญศักดิ์ศรีสุธา และครอบครัวบริจาคหนึ่งพันบาท
เนาะ
สาธุดูได้เนี่ยสแกนได้สแกนข้างหน้านะ
แล้วก็จะมีงานประจำปีนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกเนาะ
จ้าจ้าจ้า อ่าสามใบอันนี้หลวงพ่อนะเนี่ยหลวงพ่อ
แว่นตาด้วยคนไปนั่งเฝ้าหน่อยสิแว่นตาอันละเก้าสิบเก้าบาทแว่นสายตามีสี่สิบอันแว่นกันแดดสองร้อยเก้าสิบเก้าอันเดี๋ยวไปขายแว่นตาจะได้ตาสวยๆไป อย่าให้ขาดนะโยมนะฉันรักว่าฉันไว้แล้วสองร้อยเก้าสิบเก้าห้ามฟรีไม่มีแถม นะเอาไปแว่นตาใครมาบอกจอดตู้เลยอันละเก้าสิบเก้าบาทได้ทุกไซส์ ใส่แล้วสวยทั้งวันทั้งคืน
มีแว่นสายตาแล้วก็แว่นกรองแสงนะครับ อันละเก้าสิบเก้าเหมือนกัน
ไอ้ตรงนี้ทำทำบุญระฆังนะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำ
คนที่ทำบุญสร้างระฆังนะเอาขึ้นไปถวายข้างบนนะมีที่โต๊ะหมู่ คนที่สร้างระฆังเอาระฆังขึ้นไปเลยนะ
ตรงนี้เป็นดอกไม้ธูปเทียนนะ
บูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับระฆังเนี่ยนะ ลูกละหนึ่งร้อยตอนนี้สร้างกันเยอะเลยหลวงพ่อเขียนมือระวิงเลยตอนนี้ หกสิบแปดแล้ว ตอนนี้หลวงพ่อวัดหนองกระพีก็หกสิบแปดแล้วนะ
สวยจังเลย กำลังจะ
ปล่อยหลวงพ่อวัดหนองกระพีก็อดนึกถึง พระอาจารย์สุธีองค์นั้นไม่ได้นะ
เราไปไหว้ตรงไหนกันพี่โบลิเรานี้เราไปไหว้ตรงไหน
เนี่ยไปไหนท่านไปคู่กันวันนี้ไม่มาคู่กันได้ไงไม่รู้
อันนี้เป็นครั้งแรกของแม่เล็กมาเนาะวัดพระประโทนเนาะ
ท่านไปไหนไม่รู้ แล้วอ๋อ อ่า เอาเชิญนะครับสร้างระฆังทองถวายนะลูกละหนึ่งร้อยบาทถวายเป็นพุทธบูชา และการบูชาครั้งนี้ชาวพุทธของเราจะได้ไปถวายบูชาพระบรมสารีปากกาที่เป็นคุกในในในพานนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นทำบุญ กระเบื้อง นี่นะทำบุญตรงนี้นะหยอดตู้ตรงนี้นะ
ตะแกรงก็ตรงนี้นะ บูชาพระบรมสารีริกธาตุด้านบนเนอะ
เราไปไหว้พระด้วยกันนะคะ
การบุญของเรานี่มีเยอะนะในวัดเนี่ยมีหลายอย่าง มีคร่าวๆนะไม่ได้บอกหมดหรอกมีสิบสามกองบุญ กองบุญที่เป็นดอกไม้ธูปเทียนทองที่ทุกคนจะต้องเอาขึ้นไปปิดทองหลวงพ่อโตข้างบน ราคามันมีโต๊ะหมู่ประจำนะไม่เห็นพระที่โต๊ะหมู่แล้วของที่ตาหลวงพ่อ ตรงนั้นก็มีโต๊ะหมู่เหมือนกัน เลยเอาเอาเอา บางคนบอกชื่อหลวงพ่อทันทีเออมันสืบถึงขนาดนั้นอาจจะเดินมันสืบได้ที่ขายอะไรอะไรนะ ตรงไหนตรงนั้น เอ๊ะเพิ่งมาจากพระยายแสนใช่ไหมเนี่ย มานะปราณี แม่ ปราณี คุณชื่อปราณี
สาธุสาธุสาธุ สาธุ
เมื่อก่อนเพลงน้องอยู่ประจำสองคนเนี่ย คู่คู่บารมี
สาธุ
อ่ะ เดี๋ยวขึ้นสาวเราเพลงมาคอนควับเลย
สาธุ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 
น้องก็เพลงแล้วผมมีคอเยอะหลวงพ่อ ก็ปิดทองสร้างระฆังก่อนรับรับเราจะได้โด่งดัง
ก็จะเป็น หลวงพ่อโตนะคะ อยู่ที่
รับเราจะได้โด่งดังจะมีลูกค้ารอบทิศอ่ะมานี่หลวงพ่อทักษิณโบเลยกลัวไม่รู้ว่าเป็นกรรมการ แม่หลวงพ่อเจ้าคุณให้โบ ตรงนี้นะ หนูเอาลูกหนึ่งนะ เออ
อืม
แล้ว ไอ้พี่เอากี่ลูกไอ้พี่กับลูกเดียวเหมือนกันอ่ะ
ข้างบนเขาให้ขึ้นไหม
เอาเลย ขออย่างเดียวอย่าเอาระฆังใส่ตู้นะเอาสตางค์ใส่อย่างเดียว ระฆังใส่เอาออกยากตายเลยเดี๋ยวหลวงพ่อว่าเอา เอาสตางค์ใส่ระฆังไม่ต้อง หลวงพ่อนั่งยิ้มอยู่นี่เอาเขียนชื่อเลย คนหิ้วเราหิ้วขาอ่อนเลยคืนนี้ เดี๋ยว นี่ดิตอน อยู่ตรงไหน อย่าเอาไปคิดเล่นมานั่นแหละ ผมก็ชอบ
อันนี้ก็บริเวณวัดพระประโทนนะคะ ตรงเจดีย์นะคะ ทุกคนวันนี้มันงานวันแรกเนาะ สวยนะ มองขึ้นไปก็สวยดีนะแบบ ไอ้แป๊ก โอ้ย
ไม่มีคนน้อยก็
นี่ข้างบนเจดีย์นี่นะคะ ทุกคนก็สามารถขึ้นไปข้างบนข้างบนได้นะคะ นี่ขึ้นตรงกระไดตรงนี้นะคะ ขึ้นตามบันไดนี้ไปนะคะ ก็จะอ้อมไปทางโน้น อ้อมไปทางที่เราเดินอ้อมมานะคะ ก็จะมีบันไดขึ้นไปนะคะ บนยอดเจดีย์ เนาะวันนี้แม่เล็กไม่ได้พาทุกคนขึ้นไปนะคะแม่เล็กเจ็บขา ขาไม่ไหวค่ะ ก็เลยพาเดินรอบๆนะคะ พาไหว้รอบๆ พาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของงานนะ งานวัดที่พระประโทน วัดพระประโทนนะคะ บริเวณรอบๆก็จะมี ที่กราบไหว้ขอพรนะคะ ก็จะเป็นจุดๆไปนะคะ ทุกคน ก็ทุกคนมาเที่ยวก็สามารถมาได้นะคะเนี่ยข้างบนน่าจะมีน้องๆขึ้นไปนะ ไอ้น้องขึ้นไปข้างบนได้อยู่นะ น้องขึ้นไปได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าแม่เล็ก ช่วงนี้ขาเจ็บนะคะ เดินไม่ไหวก็เลยต้องถ่ายบรรยากาศรอบๆข้างล่างให้ทุกคนดูนะคะ ก็พามาไหว้พระขอพรนะคะ ก็ ให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะ เดี๋ยวแม่เล็กพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ
บูชาพระบรมสารีริกธาตุ มันเป็นของสูงที่สุดสำหรับชาวพุทธเรานะ นี่ปากกาอยู่ข้างหน้าเลยนะ เราเนื้อเอากี่ลูก
อนุอนุสาวรีย์ยายหอม เดี๋ยวไหว้ตรงนี้เอาเนาะ สาธุ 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 สาธุ
เราก็จะมีรูป
เราเข้าไปในพระวิหารนะครับ
สาว
ไปปิดทองขอพรบารมีจากองค์หลวงพ่อโตนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
รูปที่แปดสิบห้า ทอง
ชีวิตเราจะไม่ทุกข์ไม่ยากนะครับ
รูปที่แปดสิบหกนาง
ปรารถนานะครับตามปรารถนาของท่านนะครับ
รูปที่แปดสิบเจ็ด
ท่านปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นนะครับ
นายสา ราณี
เออ
รูปที่แปดสิบแปด
เชิญทางด้านนี้ได้เลยครับ
หรือคุณมานะ
อาจจะถวายนะครับ
ครับ
ระฆังก็ไปตรงเดินตรงมานะครับเดินตรงไปเลยนะครับเดินตรงไปแล้วก็ไปจบอธิษฐาน
รูปที่แปดสิบเก้านายทองเจริญทรัพย์ รูปที่เก้าสิบนาย โรุ่นดีและ
อ่า ดีๆนะครับสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับแล้วเคาะระฆังสามแง่งนะครับ
รูปที่เก้าสิบ นายสุรัตน์ นางพรพิมลนายนวล
อ่า ระฆังนั้นเสียงระฆังนั้นดัง
รูปที่เก้าสิบ
อ่าไปสู่สวงสวรรค์นะครับอ่า
โอ้ทางโน้นคือ
อ่อนนะ
ตอนนี้ก็ลูก
หนึ่งร้อยสอง
ยังไม่แน่เนี่ยนะนี่ร้านค้าเยอะมากนะคะ ทุกคน
ลูก
ที่วัดพระประโทนจังหวัดนครปฐมเนาะปีนี้เป็นปีแรกเนาะของงานวัดเนาะ ร้านค้าเยอะนะคะ ทุกคนมาเที่ยวได้เนาะ
มีสามเนื้อด้วยกัน เนื้อเงินเนื้อทอง
โอ้ยสวยๆงามๆงานวัดนี่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหม
เนื้อทองแดงแบบไม่ตัด วัตถุมงคล
ขาเจ็บก็ยังเดิน <laughs> มีให้เลือกหลายอย่างเนาะ อันนี้งานวัดนะคะ ที่พระประโทนนะคะ งานวันแรกเนาะงานวัดวันแรกเนาะ ดูคลึกครื้นนะคะ ร้านค้าเยอะมากรอบวัดเลย แต่ไม่ได้พาเดินดูเป็นบางส่วนเนาะ อันนี้ก็จะอืม
ไอ้พอโต
ยี่สิบบาท
เออไม่ได้ขอบคุณนะรักไก่ย่างออโต้แอร์นะ
โอ้ยำอลังการเลย อันนี้น่ากินเนาะ
ศูนย์สาม
อืมมีหลายอย่างให้เลือก มีหลายอย่างให้เลือกนู่น อ๋อ
ตรงนั้นเสียอะไรนะปิดทองทานโทษนะ ตรงนั้นมีรางวัลเยอะไปเถอะ
เถ้าแก่น้อย อันไหนหวาน อันไหนหวาน
ก็ร้อยร้อยสองก็คือคุณนายเราดวงคำครอบครัว
เรานี้ก็ได้เนาะ ต้องชิมใช่ไหม
ร้อยสามก็คือคุณโยมสมควรวีระสรัญญานนท์ร้านไก่ออโต้แอร์นะก็ขอเจริญพร
ชิมแล้วไม่ผิดหวัง มีหวานกับมันพี่หวานร้อยยี่มันร้อยเดียวจ้า
ร้อยสามแล้วเลขสามตัวเดินหน้าแล้ว
เอาเอาหวานค่ะ
เลขสามตัวแล้วโยม
ได้ค่ะ
เอาให้หนูคนเล็กสักลูกไปแล้วสร้างระฆังเออ ลำดับที่หนึ่งร้อยสี่เอาใครจะเป็นเจ้าภาพของระฆังทองแล้ว ลำดับระฆังทองลำดับที่หนึ่งร้อยสี่ ถวายเป็นพุทธบูชาเอามาแล้วหลวงพ่อลำดับที่หนึ่งร้อยสี่
หวานมากร้อยยี่
น้องหนูผู้ใจบุญมาแล้ว ลงมาอีกเลย
นี่ตอนนี้มาเล็กอยู่ที่วัดพระประโทนนะคะ ตอนนี้ก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะก็
ครับผมครับผมครับผม
ถึงเวลากลับแล้ว <laughs> เฮ้ยเดินนะทุกคนเนี่ยร้านค้าก็จะเยอะๆอย่างนี้เลยนะ
ตอนนี้มาถึงลำดับที่หนึ่งศูนย์ห้าแล้วครับ นี่ หลวงพ่อเจ้าคุณก็บอกว่าเออวันนี้ให้ไปห้าสิบลูกถือว่า
ร้านค้าเยอะมากนะอยู่รอบรอบ เจดีย์เลยนะทุกคน
ตอนนี้มาถึงลำดับที่
ถ้ามาแล้วก็เดินนะคะ ร้านอาหารเลอะร้านขายขนมเยอะมาก
หนึ่งศูนย์ห้าแล้วนะครับ ไปถวายลูกนี้เอามาแล้วมาถ้าป่าลอยฟ้าอย่าลืมติดกันนะ
แต่ว่าแม่เล็กเดินพาเดินชมแล้วนะคะ
อยากมีเงินใช้เขาให้เอาเงินต่อเงินนะเอาเงินต่อเงินนะครับเชิญจาก
เดี๋ยว นี่อันนี้อันนี้ โอ้ยอันนี้นะ ของกินเยอะมาก
กรรมการเราก็บอกแนะนำนะสร้างระฆังทองขึ้น
กินเยอะ ของกินเยอะเรื่องไม่ถูกเลย
ถวายเป็นพุทธบูชา บูชาพระบรมสารีริกธาตุ
ได้นี่อันเดียวกลับบ้านแล้วนะคะ โชคดีมีความสุขทุกคน
บนนี้นะมีพระบรมสารีริกธาตุของพระศาสดาบรรจุอยู่นะ
ขาเป๋นะแต่อยากมาค่ะ บ๊ายบาย
อยากให้ทุกท่านนำมาถวาย เอาเอาเอาติดพระป่าลอยฟ้าลูกสาวเอาอีกหนึ่งร้อยบาทติดพระป่าลอยฟ้าเอาที่ขึ้นไปแขวนข้างบนนะ ติดทองแล้วยัง ติดแล้วนะ
วัดคุณพนมลิ้มเจริญคุณพรวิไลวิเชียรชัยลำดับที่หนึ่งร้อยสี่และใครต้องการ
อุ้ยมีโต๊ะอุ้ยขอโทษค่ะ
ลำดับเลขต่อไปคือศูนย์ห้า
มีโต๊ะแคมปิ้งด้วยเนาะ
หนึ่งศูนย์ห้าออกมาแล้วหนึ่งศูนย์ห้าเขียนชื่อก่อน
อุ้ย อันนี้นะซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะก็นั่งกินเนี่ยจัดเป็นโต๊ะแคมปิ้งดีจังบรรยากาศดีดี
ลูก ลูกละหนึ่งร้อยบาทนะ เดี๋ยวระฆังขึ้นไปแปะข้างบนดูขึ้นไปโพ
นี่นะทุกคน
ดูได้สร้างระฆังถวายแล้วปูนใหญ่นะลูก
โอ้ยโซ
ถวายพุทธเจ้านะบูชาพระบรมสารีริกธาตุข้างบน
นี่ก็จะเป็นโซน
หนึ่งศูนย์ห้าของเธอรถทำให้หนูลูก ใส่ไปแล้วเหรอ